เด็กแฝดชื่ออะไรคะ
ชื่อว่าเทมิโยจิครับ
จะบอกว่าไม่ใช่เด็กห้าคนค่ะบรีหกคนพี่คะอยากได้อยากได้น้องแฝดไหม
เย้
เดี๋ยวจะมีเด็กมาเพิ่มอีกสามคน
โอ้
Brianna
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะช่อง Brianna's Club ค่ะ วันนี้นะคะหนูต้องดูแลเด็ก 5 คนเลยค่ะโอ้จะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ 5 คนเยอะมากเลย วันนี้เราจะเดินเยอะ เราก็ต้องใช้ตัวช่วยนะคะ ไปกันค่ะ คนแรก เอวา นอนอยู่
หลับสบายเลย
หลับสบาย
โอเค ไปค่ะ
เด็กต่อไปนะคะ
คนต่อไป สกายเลอร์กับอุ้ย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 เขาหนีไปไหนแล้ว
และนี่ค่ะ เด็กแฝดชื่ออะไรคะ
ชื่อว่าเทมิโยจิครับ
คนไหนเธอมีครับ คนไหนโยชิครับ
อยู่ใต้โต๊ะ
เอายืนยืนหน่อยซิหน้าเหมือนกันไหมลูก อันนี้เป็นเด็กแฝดใช่ไหม
เออกลัวพี่จะไก่เลย
กลัวพี่สกายเลอร์ยิงเหรอก็เลยไปอยู่ใต้โต๊ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งขิมค่ะ
น้องคิมน่าจะจำกันได้นะคะ แล้วอีกคนหนึ่งคือ
สกายเลอ
สกายเลอ
ร์
ร์หัวหน้าแก๊งใช่ไหมอันนี้อันนี้หัวหน้าแก๊งนะคะ ไหนไหนเรามาแนะนำน้องแฝดกันหน่อยเร็ว อายุเท่าไหร่แล้ว
โยชิ
กี่ขวบแล้วครับ
ห้าขวบ
ห้าขวบอายุโรงเรียนอะไรโอ้ไม่เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหยิงกันรัวเลย
เจ็บไปเจ็บ
บีวันนี้หนูจะรอดไหมลูก
แบบหนึ่งค่ะ ใส่หมวกด้วยค่ะ ไม่งั้น
โดนยิงแน่ น่าจะไม่รอด บีน่าจะไม่รอด
เนี่ย
เดี๋ยวนะ จะบอกว่าไม่ใช่เด็กห้าคนค่ะบรี
โอ้
ที่หนูจะดูแลวันนี้
โอ้
หกคน เพราะว่า
โอ้
iPhone มาอีกคนนึง
โอ้ ถ้าพี่เคสมาก็พี่เคสต้องดูแล
หนู
เจ็ดคนเลยค่ะ
ใช่ไหมเออ ใช่ วันนี้วันรวมญาตินะคะ
เดี๋ยวเราไปดูเอวากันก่อน
โอ้ไม่ไม่อยู่ห้องนี้เหรอคะ
เออถ้าอยู่ในห้องนี้อีกนานโดนยิงแน่ ๆ เลยค่ะ
นี่ไง
นี่ไง อ่ะคนนี้ชื่ออะไรบีน่าจำได้ไหม
อาโยชิ
ถูกไหม ถูกเปล่า ดูดูยังไงถึงเป็นโยชิอะบี
โย
ชิ
ชิมีเอ่อไอเนี่ย
อ๋อ นึกว่าจะดูดูว่าผอมกว่า โยอ๋อโยชิตัวใหญ่
อ่าอันนั้นด้วยค่ะ
เธอมีตัวเล็ก โอ้ เรางงละงงเองละ อันนี้หน้าคุณพ่อนะคะ <laughs> คุณพ่อคุณแม่ เอาอีกไหม เอาแฝดอีกไหม พอแล้วพอแล้ว บีบอกว่าขอออกมาข้างนอกก่อนนะคะ ไม่ไหวค่ะ
นอนกับเอวาก่อน
นอนกับเอวาก่อน
โอ้
แต่ถ้าเอวาตื่นต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สให้นะ
โอ้
มาแล้ว
เอวาอย่าเพิ่งตื่นนะ นอนไป
นอนไป
นอนนอนไปคัพเค้กกลัวด้วยเหรอคัพเค้กขอเข้าไปด้วยได้ไหม คัพเค้กพี่ฝัน พี่ฝันพร้อมดูแลเด็กยังคะ
จ๋า
เด็กไหนคะ
เอาก็ก็เด็กห้าคนข้างนอกไงคะ
โอ้ไม่ไหวค่ะ อันนี้ต้องให้ Brianna เลี้ยงเลยนะคะ
โอ้ งั้นพี่ฝันต้องทำอาหารให้อร่อยอร่อยนะคะ
ได้ ค่ะ
โอ้มีอะไรบ้าง
ตอนนี้นะคะมีน้ำเงี้ยวค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ
แดงมากเลย
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นแกงลาวนะคะ
โอ้อันนี้คือ
ขนมหวานค่ะบวชฟักทอง
โอ้
อร่อยมากเลยนะคะบรี
น่าทานมากเลยค่ะ ต้องทำอาหารเยอะๆนะคะ เรามีห้าเด็กห้าคนอยู่ข้างนอกนะคะ
โอ้โห เด็กน่าจะกินไม่ได้ต้องทำเมนูใหม่
Daddy คะ
อืมครับ
Daddy
ครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้าง
อ๋อวันนี้
ง่วง
ง่วงแต่ทำงานเยอะ
ทำงานเยอะ
และ mommy ล่ะคะ
ใช่
ทำงานเหมือนกันค่ะ บีก็เลยต้องรับหน้าที่ในการดูแลน้องๆห้าคนเนี่ย
โอ้โห
ไปค่ะ ไปทำทำทำหน้าที่ต่อไปค่ะ
โอ้ ไปก็ได้ค่ะ
ดูแลน้องๆให้ดีๆอย่าให้น้องตีกันนะ
หนูกลัวครับ หนูไม่อยากเข้าไปในห้องนั้นเลยค่ะ หนูกลัว
ไปหนูต้องเข้าไปค่ะ
โอ้
ไม่งั้นเดี๋ยวน้องน้องตีกันลูก
โอ้โอ้โอ้ใคร คิม เอ้า เอ้าเขา
เขาร้องตีแล้ว
โอ้ my god
เขาขังตัวเองไม่ให้
โอ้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 ปืนปืน โอเค ไปก็ได้ ไปก็ได้ โอ้ my god
พี่คะอยากได้อยากได้น้องแฝดไหมหนูหนูอยากได้น้องเป็นแฝดไหม อุ้ยหัวเราะเสียงดังพอถามว่าอยากได้ไหมปืนขู่เลย
อะอยากได้อยากได้ค่ะ อยากได้ค่ะ โอ้ใครมาพี่
อาพี่ปูวันนี้ญาติเยอะนะคะวันนี้ โอ้ย อันนี้นะคะเป็นอันนี้เป็นแฝดมัมมี่เองบรี
ใช่
อันนี้แฝดมัมมี่
นี่ ดูนะคะ
อุ้ยหน้าก็ไม่ได้แต่งหน้าสดเหมือนกันไหมเป็นแฝดเขาเองตัวเอง
เหมือนกันเลย โอ้
หน้าเหมือนกัน
อายอาย
อุ้ยอาย
ไม่เคยออกกล้องเลย
วันนี้นะคะเราก็จะรวมแฝดใช่ไหม
คิดถึงพี่ปู
โอ้ย
พี่ปูคิดถึงมากคิดถึงมาก
ไม่ได้เจอกัน
นี่
เขารักพี่ปูมากอันนี้อันนี้เด็กแฝดพี่ปู
ไม่ได้เจอกัน นี่คัพเค้กยัง happy เห็นพี่ปูเลยเอาคัพเค้กไปแล้ว
เด็กแฝด เด็กแฝด เขาเค้ก happy เขาเค้กยัง happy oh my god บีวันนี้หนูจะรอดไหมเนี่ย
พี่เคสมาแล้ว
เคสพร้อมที่จะเลี้ยงน้องกับ Brianna หรือยังคะ
เจ็ดคนค่ะ
เบียน่าเลี้ยงคนเดียว
เอวา เอวาตื่นแล้ว โอ้ my god เอวาสวัสดีค่ะ เอวาตื่นแล้วว่าอะไรคะ
เยอะดีไหมบี
อือด้วยมั้ย
เยอะมากค่ะ
เยอะมาก แม่มีข่าวดีมาบอก
อะไรคะ
เดี๋ยวจะมีเด็กมาเพิ่มอีกสามคน
โอ้
อันนี้สองแล้ว เดี๋ยวจะมีเด็กมาเพิ่มอีกสามคนเป็นเด็กผู้ชายนะคะ
เดี๋ยวเฟื่องมานี่ไหม
อันนี้เดี๋ยวเราจะเรียกว่า Day Care Brianna's Secret Club
แค่แค่หนึ่งคนพอแล้วค่ะ
รับเลี้ยงเด็ก ใช่ไหมคะ เออทำไมทำหน้าอย่างนี้ล่ะเพิ่งตื่น เลี้ยงเลี้ยงคนจนลืมหมาใช่ไหมหมาวิ่งออกนอกบ้าน
ไม่ออกนอกบ้านจะออกหมู่บ้านแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เอาจริงเหรอไปเจอที่ไหนอะ
โน
ข้างหน้าเลยเหรอโอ้ตายแล้วบรี
เออออกไปตรงไหน
เลี้ยงคนจนลืมหมาเลยลูก
เค้กน้อยใจ
โอ้ my god คัพเค้กน้อยใจ
หนีออกจากบ้าน
หนีออกจากบ้านอ่ะ ดูดิ อืม
ไม่เก่า
ให้เกาชอบให้เกา
มานี่เลย
แต่อย่าแต่อย่าแต่อย่าไปจับน้องตอนน้องกินข้าวนะ เพราะน้องจะเข้าใจว่าเราอะแย่งอาหารมันนะลูก
มันกัด
มันจะกัดใช่ครับ
โอ้ยเอวา
น้องเอวาอ้อนพี่บี
ทำจากหางไม่แย่มัน
พี่บีเด็กเด็กเต็มบ้านเลยค่ะ
โอ้
หนูไม่สนใจน้องเลยเหรอลูก หนูเล่นแต่เกม อันนี้เล่นอะไรกันคะ
ไอ้แจ๋ว
ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรครับ
ทีเล็ก
ทีเล็กเหรอครับ โอ้ทีเล็กไดโนเสาร์มันมันทำอะไรกัน มันกัดกันแล้วเนี่ย
วัว
โอ้
วัววิ่งหนีไปเอาปืนมา
ย พี่บี <laughs> วายดีไหมพี่บี อันนี้เขาเขาสุมหัวทำอะไรกันคะเนี่ย
เล่นเกมค่ะ
หนูเป็นหัวหน้าแก๊งเหรอคะ
เป็นอัน
แย่
เกมอะไรคะ
เกม นะครับ
It's uh I think it's octopus
เกมปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึกเกมปลาหมึก
โอ้นี่ไงเกมปลาหมึก โอ
ผม้มองไม่เห็นคน
มองไม่เห็นมองไม่เห็น โอเคโอเค เฮ้ยสกายเลอร์เกิดอะไรขึ้น
เออ
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง อ๋อมาหันนั่งนี้ดิ อ๋อ
หยิบเอาเลยเล่นเลยเล่นเลยไม่มีใครว่า
โอ้โห เด็กเยอะเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
เยอะแยะ
พี่จะไกลเลิกมัว
หยิบเลยค่ะ
โอ้เยอะแยะเลยพี่สั้น
แต่เล่นเกม
เอ
แต่ไม่เอาเอาจานมาให้แม่
อซ่าลูก
หน้าเยอะ
โอ้ลูกหลานเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ
ตอนนี้หนูหากิจกรรมสนุกๆ ให้เด็กๆเล่นนะคะ
โอ้โห มีสระเป่าลมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ สนุกสนานกันใหญ่เลยตะไคร้เริ่มทำอะไรครับ
มาเลย
อันนี้คืออะไรเนี่ย ไหนลองทำให้ดูหน่อย
โอ้ย
โอ้ มีปั๊มด้วย อันนี้สงกรานต์หรือเปล่า
มันไม่ยิงนะ
ใช่สงกรานต์ไหมโอ้ระวังโดนหน้านะโอ้พี่บีทำลูกโป่งน้ำนะคะ นี่
โบงนะ
อุ้ยเอาใส่ในนี้ดีกว่า
เออใส่ในนั้นดีกว่าลูก
โอ้ย
ใครชอบลูกโป่งน้ำอย่าลืมกดไลค์มานะน้องขิมก็มาด้วยนะคะ น้องขิมก็มาด้วย ขาด iPhone ตอนนี้เราขาด iPhone
ไอ้พวกหายไปไหน
เดี๋ยวเรารอ iPhone ก่อนนะคะ
ขยะไป
อุ้ยไปช่วยไปช่วยคนเล็กดีกว่า
เออ ไปช่วยคนเล็กเนี่ยพี่บีช่วยครับ
Get more water goes there.
พี่บีบอกว่าพี่บุพี่บีจะช่วยคนเล็กฝาแฝดฝาแฝดน้อย
ไป
ใส่ชุดน่ารักมากเลยเขาทำอะไรคนนี้เขาทำอะไร
เติมน้ำ
เอาน้ำใส่ปืนเหรอครับ
ใช่
สนุกไหมครับ
มันมันหนักอะ
มันหนัก <laughs> ตัวตัวเล็กปืนใหญ่ ว้ายโว้ยฝั่งนี้ถล่มแล้ว ยิงถล่มแล้วสกายเลอร์ครับ หลบดีๆนะ สู้ไหวไหมเดี๋ยวเราจะเล่นบอลลูนอะไรนะ ลูกโป่งน้ำไฟกันใช่ไหมโอ้โหโอ้ตอนนี้ป้าพึ่งก็ยังจำไม่ได้เลยว่าใครชื่อเทอร์มิ ใครชื่อโยชิ
เออมาเลย
เออ
แต่ที่โยชิ
ใครชื่อโยชิยกมือขึ้น
ไปดำน้ำเล่น
ดำน้ำเล่น โอ้เขาดำน้ำเล่น
ดำน้ำจมน้ำแต่นี้
โอ้ปืนหนัก ปืนหนักไหมเนี่ย
นี่นะ
โอ้พี่บีก็ต้องดูแลน้องไปนะคะ วันนี้หนึ่งวัน
วีวีไปเติมลูกโป่งอีกดีกว่า
โอ้ตอนนี้นะคะสามต่อหนึ่งสามลุมหนึ่งสามลุมหนึ่งใช่ไหมผู้คุมอยู่ไหนเนี่ย ผู้คุมเมื่อกี้เด็กทะเลาะกันเนี่ย ผู้คุมหายไปไหน เอ้า มาทำอะไรอยู่ตรงนี้อะ
ทำ challenge ค่ะ
challenge อะไร
challenge กินมะนาวค่ะ
โอเค
ทั้งลูกเลยค่ะ
จริงเหรอ
ทั้งซี่
เอ้ย มันไม่เปรี้ยวเหรอ
น่าจะเปรี้ยวนะคะ
โอเค
นั่งอยู่
แต่ต้องกิน
ผู้คุมไปเรียกมาทำ challenge กันเถอะ
ไม่อยากจะไปคุมเด็กใช่ไหม อยากจะ
ไม่เอา
โอเค
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยอะให้พัก
อันนี้น่าจะ refresh ทำให้
อ๋
อื
ครึ่ง
อ
ม
ครึ่ง
โอเคหนึ่ง
อันนี้คือกติกา
อะกติเกอร์
ต้องกินคำเดียว ถ้าใครทำหน้าอะไรแพ้
แล้วมันจะไม่ติดคอ
กินอะไร ขอให้ไม่ติดคอ
เออ
พร้อมยัง
What what
เลย
eating?
มะนาวหนึ่งสองสาม
Yes yes
Cheers หนึ่งสองสามอืม โอ้โห เปรี้ยวไหม คุณยาย คุณยายเชื่อไอ ตื่นเลยเมื่อกี้หลับอยู่พี่เคสหลับอยู่ตื่นเลย
อืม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 
เป็นไงคะ
อืมกลัวมากเลย
โอ้พี่กินเสร็จอะแต่น้ำตามาแล้วอะทำไมน้ำตาไหล พี่เคสยังเหลืออยู่อะแต่บีไปแล้วอะอืมกินกันได้ยังไงมะนาวเป็นลูก
ยังดีนะมามี
ๆ โอ้โหโอ้โหกินเสร็จแล้วคือเจออาการอย่างนี้ใช่ไหม
เราแพ้หมดเลย
อืมเปรี้ยวแทน ใครใครไม่มีมะนาวอยู่ในปากคนนั้นชนะตัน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 คนนี้ยังเหลืออยู่ไหมคะ เหลือเต็มเลยค่ะหนึ่งสองสาม
เหลือ อ่า
อ้าวเวียน่าชนะ กินของเปรี้ยวนะคะ
ตื่นยัง
ตื่นแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วค่ะ
อ้าวพอกินเสร็จกลายเป็นยายเฉอย ไปทำงานต่อเดี๋ยวนี้เลย ไปคุมเด็กต่อ
เดี๋ยวหนูจะไปเล่นน้ำกับน้องๆแล้วนะคะ ดูเหมือนอีกสามคนไม่มาแล้วค่ะ เนี่ย หายไปไหนไม่รู้อืมดีใจค่ะ โล่งอุ้ยเออตอนนี้เราต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
มีอะไรในนี้